สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับคลิปนี้นะครับผมกับน้องมารวยนะครับก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ดวงชะตาในวันนี้นะครับก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับคุณได้บ้างนะครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะในดวงชะตาในชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับจะมีดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานนะครับแล้วก็เกิดปรากฏการณ์การเกิดจุดจันทร์เพ็ญนะครับนะหมายถึงว่าในช่วงที่ดาวจันทร์โคจรห่างจากโลกมากที่สุดแล้วก็เลยไปหน่อยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์การเกิดจุดจันทร์เพ็ญนะครับที่เห็นดวงจันทร์เล็กกว่าปกติเล็กน้อยนะครับทำให้ ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับคุณได้บ้างนะครับนะผมจะทายดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับโอกาสจับงานใหญ่โอกาสได้ได้งานใหม่สำหรับท่านใดที่หางานนะ โอกาสในเรื่องของงานวิ่งเต้นเกี่ยวกับการงานหรือว่าโอกาสได้สำนักงานใหม่หรือว่ามีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่หรือคิดวางแผนต่างๆเกี่ยวกับการงานหรือติดต่องานเจรจางานนะครับเครดิตในวงงานหรือองค์ประกอบต่างๆที่ได้ภาระงานมา ได้รับมอบหมายมานะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับการงานมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในวงงานในกลุ่มงานในสายงานคุณค้าขายคุณขับแท็กซี่คุณทำอะไรก็ตามนะครับจะมีเครดิตในวงงานในกลุ่มงานที่คุณดำเนินไปมีโชคเรื่องงานเกิดขึ้น นะค้าขายอาจจะมีคนแนะนำต่อบอกต่อ นะครับหรือมีโอกาสทางการค้าขายการรับเงินที่มากขึ้นนะครับมีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนนะครับมีโอกาสที่ดีในการได้ลาภผลต่างๆเกี่ยวกับการงาน เป็นจังหวะที่การผลิดอกออกผลถ้ามีในช่วงนี้มันเข้าแก็บดวงเลยนะหมายถึงว่าการริเริ่มงานใหม่การเกิดโปรเจกต์ใหม่การสร้างสรรค์งานใหม่การมีโครงการใหม่การขยายงานนะครับการติดต่อเกี่ยวกับงานทุกรูปแบบเกิดความสำเร็จในช่วงจังหวะนี้ เป็นช่วงจังหวะที่โอกาสต่างๆนะมันจะเข้ามาในเรื่องของการงานแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีโอกาสลองไปสร้างสรรค์นะครับแรงเหวี่ยงดวงดาวจะเหวี่ยงขึ้นจะเหวี่ยงขึ้นจะเหวี่ยงคุณขึ้นนะครับอาจจะมีงานมากขึ้นมีงานทำเพิ่มมีงานสองงานขึ้นไปรวมไปถึงว่า มีเครดิตอ่ะคือใช้คำว่าเครดิตมีคนมาให้เครดิตให้ความน่าเชื่อถือให้ความไว้วางใจเกี่ยวกับงานที่คุณดำเนินไป อีกในหนึ่งนั้นนะครับองค์ประกอบบางสิ่งนะครับที่จะทำนะดวงเนี่ย คุณอาจจะมีโชคลาภบางสิ่งเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์เลขบ้านเลขรถออกสลากนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานนะครับนะหรือการรอการจัดการเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยต่างๆมีความสำเร็จนะครับเอาเลขบ้านเลขรถเลขทะเบียนบ้านเลขอายุแม่นะครับจะออกสลากหรือว่าจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นเพศหญิงนะครับเข้ามาช่วยเหลือหรือถ้าคุณติดต่องานกับผู้ใหญ่เพศหญิง เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ เพื่อนสมัยเรียนเพื่อนต่างจังหวัดนะครับ มาเพื่อนต่างจังหวัดอ่ะจะติดต่อเข้ามานะครับ นะหรือว่ามีการคอนแทคกันติดต่องานดีลงานต่างๆกับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีความสำเร็จนะครับบางท่านนั้นจะได้งานใหญ่นะครับได้โปรเจกต์ได้ลูกค้านะครับหรือว่าท่านใดที่ทำโครงการต่างๆที่นานๆทีมีลูกค้าก็จะมีลูกค้าเข้าอะไรลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นดวงชะตาที่คุณจะมีเหตุการณ์ให้ใจร้อนมากขึ้นนะครับกำลังกำลังของร่างกายมีแรงกระตุ้นแรงเหวี่ยงให้อยากทำนู่นทำนี่อยากสร้างลาภผลต่างๆมากขึ้น เป็นจังหวะของดวงชะตาที่อาจจะมีเรื่องเก่าเรื่องจุกจิกเรื่องจุกจิกใจเรื่องเก่าๆมันมาจุกจิกใจ มันมาทำให้เจ็บใจมันมาทำให้จุกจิกใจนะครับเข้ามาได้ง่ายพยายามสร้างแรงเหวี่ยงและองค์ประกอบต่างๆที่ดีนะครับ ให้เกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา นะครับมีโชคจากบุตรบริวารจากเด็กจากลูกน้องจากลูกค้า นะครับลูกค้ารายใหญ่นะครับถ้ามีลูกค้าพยายามรักษาผลงานสร้างคุณภาพเขาไปบอกต่อเขาให้เครดิตให้ความไว้วางใจ นะเกิดขึ้นกับดวงชะตา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุล นะในช่วงนี้นะครับ ไปสร้างโอกาสในเรื่องของลาภผลช่องทางรายได้พิเศษถ้ามีอยู่แล้วไปไปสร้างสรรค์นะให้มัน มีองค์ประกอบที่มันจะกระเพื่อมขึ้นแรงเหวี่ยงดวงดาวจะส่งคุณให้กำลังวังชาที่ดีแน่นอน จะมีคนรักเก่าติดต่อเข้ามานะครับหรือมีรักเก่าๆรักทางโซเชียลหรือเจอรักทางโซเชียลมีเหตุการณ์ที่หวนคิดถึงคนรักเก่าหรือมีคนแบบทางโซเชียลมีเด็กมาชอบมีเด็กมาแซว นะครับมีคนทักแชทเข้ามาแซวนะครับนะมีต่างชาติต่างภาษาหรือมีเด็กมีคนมีคู่อยู่แล้วมีคนแบบไม่รักจริงเข้ามาบางท่านจะเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ จะมีโอกาสได้จากได้โชคจากเพศตรงข้ามหรือว่าได้เงินจากเพศตรงข้ามมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินหรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีการจัดการปันส่วนหรือว่าวางแผนการทางการเงินที่ดีมากขึ้นนะครับนะหมายถึงว่าคุณจะต้องแบบ โยกเงินหรือจัดการทางการเงินมีแผนการทางการเงินหรือดำเนินการมีกิจกรรมบางอย่างทางการเงินอ่ะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะครับมีความสำเร็จ แล้วก็ท่านใดที่รอคอยเงินเก่ารอคอยเงินต่างประเทศต่างๆมีมุมที่ดีหรือมีรายได้ต่างประเทศอยู่แล้วจะเกิดสิ่งที่ดีท่านใดที่ดำเนินการหรือทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับการเงินจะสำเร็จนะครับแต่น่าแปลกนะในดวงในช่วงนี้นะนะครับจะมีเหตุการณ์ให้จ่ายออกไปเป็นก้อนๆมีรายจ่ายที่มากขึ้นนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีรายจ่ายมากขึ้นนะครับต้องระวังการถูกโกงเงินนะครับการถูกหลอกลวงเรื่องเงินหรือแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าแม้กระทั่งถ้าคุณทำผลประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินคุณต้องรอบคอบการเสียเงินไป มากกว่าปกติหรือมีการเสียเงินนะนะดวงเนี่ยนะครับ นะต้องระวังในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินตรงนี้ให้ดีนะครับแล้วก็รอบคอบในการที่จะใช้จ่ายต่างๆเพราะว่าดวงดาวกระตุ้นให้บอกว่าถ้ามันมีช่องโหว่ให้ถูกโกงเงินคุณจะถูกโกงเงินในช่วงนี้ มีช่องโหว่ให้ต้องเสียเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินมากนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านอาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยญาติพี่น้องก็ได้นะครับหรือว่ามีปัญหากับญาติพี่น้องได้ง่ายในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย อาจจะแปลว่าจะมีได้ลาภจากคนไกลถิ่นได้ลาภจากคนต่างถิ่นหรือการเดินทางไกล ได้ลาภผลก็ได้นะครับหรือว่ามันยังรวมไปถึงว่าจะมี ได้ลาภจากญาติพี่น้องนะครับหรือว่ารวมไปถึงว่ามีญาติพี่น้องเอาของฝากมาให้ซื้อของฝากมาให้หรือให้การช่วยเหลือในเรื่องบางเรื่องด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุล นะครับดำเนินงานทำกิจกรรมใดๆนะครับจะมีความสำเร็จแน่นอนนะครับระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานได้ง่ายๆในช่วงนี้นะครับมีคนใกล้ตัวคุณนะครับจะมีประเด็นกับคุณได้ง่ายนะครับนะในดวงเนี้ยคือหมายถึงว่ามันจะพูดไม่รู้เรื่องอะนะครับ คนใกล้ตัวคุณอะนะครับแล้วก็ ระวังอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยมันหายนะครับเครื่องเขียนหายนะครับหาไม่เจอหายากเก็บให้เป็นระเบียบในช่วงนี้ นะครับชาวลัคนาราศีตุลเหมาะทำงานที่มีการปรับปรุงปฏิวัติพลิกแพลงงานที่ไม่ซ้ำซากจำเจนะในช่วงนี้จะดีกับดวงชะตาคุณมากนะครับแต่แรงเหวี่ยงนะคุณจะเนื้อหอมคุณจะมีเสน่ห์คุณจะมีเครดิตในกลุ่มงานในวงงานที่คุณทำแน่นอนนะครับดวงชะตาแข็งแกร่งนะครับมีเสน่ห์แรงนะครับนะการเงินคุณมีโอกาสหมุนโฟไปในทางที่มีเงินใช้ได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม ให้กับช่องผมด้วยครับ กับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับการติดต่อคนต่างประเทศคนต่างถิ่น แดนไกล เกิดความสำเร็จนะครับจำคำผมไว้นะถ้าแบบว่ามีการติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนคนแดนไกลคนต่างจังหวัดจะนำความสำเร็จมาสู่ดวงชะตา นะครับวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ